สลัดส้อมข่อยอยู่ไสล่ะ ข่อยเอาส้อมข่อยไปถิ่มไว้ไส เอานี่ นี่ อันนี้มันสิเป็นอันนั้นไหม เอิ้นเป็นหยังก็ไอ้ช้อนกับ เอิ้นถ้วย เดี๋ยวไปเอาถ้วยน้อยก่อนแป๊บหนึ่ง มาแล้ว มาแล้ว ถ้วยน้อยข่อย เห็นบ่ ข่อยสิมาใส่อัน ไอ้น้ำผึ้งนี่มันเป็นอันนี้ไงเนาะ เนี่ยมันเป็นก้อนเห็นบ่ เนี่ย อัน มันเป็นก้อนเป็นฮังมันเลยนี่ ฮังน้ำผึ้งคักๆ เลยนี่ น้ำผึ้งรังมันคักๆ เลยนี่ เนี่ย พอเห็นน้ำมันอยู่ข้างล่างเพีย น้ำมันอยู่ข้างล่างก็สิเอา เดี๋ยวอันนี้มันออกหมดยัง เดี๋ยวเอานี่วางไว้ก่อน ให้นี่มันออกหมดก่อน มันพูดตด เมียฝรั่งตดเบ้อเลยใช่ไหมเฮาเมียฝรั่งก็มีดากเนาะ ตดเป็นเรื่องธรรมดา นี่วิธีว่าเฮาต้องมีสมอง บ่แม่นว่าเวลามาเกิดเอาแต่หัวใส่ผมอย่างเดียว เฮาต้องมีสมองคิดว่าสิเฮ็ดจั่งใด เห็นบ่ นี่ คันมันแบบบีบบ่ออกปาดก้นมันเลยนี่ มันเป็นพลาสติก มันปาดคราวเดียว ปาดคราวเดียวแล้ว โอ้ ไม่ได้ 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 ที่เราเสียตัวนี้ไปซัก เพราะว่ามันโดนน้ำมะนาวอยู่อก มันถือ มันไถจังซี่นะ นมมันใหญ่ไง นมใหญ่มันก็เลยถือไถถือว่าหูโตนะ แล้วจะมันแต่งนี่พี่น้องเอ้ย มะนาว เชื่อมไว้ มันเลิศ มันเลิศนะเธอ น้ำมะนาวเวลาปาดจังซี่นะ เอาใส่ไป มันเลิศไง เห็นบ่ บ่คือได้หลายเทน้ำ อันน้ำเชื่อม อันนี้ยายชมพู่นี่มันสิกินเป็นปีพุ้นเด้นี่ <laughs> สิได้กินเป็นปีพุ้นเด้นี่พี่น้อง เห็นบ่ เลิศสิมันแต่งได้พุ้น โอ้ย น้ำอันนี้ เดี๋ยววันนี้ อันนี้ใส่ก่อน นี่ใส่ก่อน นี่แม่นี่ เห็นบ่ มองเห็นยายพูดบ่ มองเห็นหน้าบ่ มองเห็นหน้าสวยๆ ของฉันไหมเธอ ใส่เลยนะเธอนะ นี่ น่ะ เห็นบ่ ใส่เลย มันเป็นก้อนไง ซื้อมาใหม่ๆ เด้นี่ บ่แม่นซื้อมาโดนแล้วเด้นี่ ซื้อมาใหม่ๆ เวลาเฮาแบบว่า เฮาเปิดใส่แล้วบัดนี้ อากาศมันเข้า มันเป็นก้อน มันหนาว ออสเตรเลียน่ะ ออสเตรเลียเมลเบิร์นน่ะ มันหนาว มันหนาวนะคะ โอ้ย เดี๋ยวฉันมันแต่งเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย ระฆังการันตีแล้ว ระฆังดัง ดังดูก็อยู่วัดเด้อ บอกให้ อยู่วัดระฆังบ่ดังดูปานนี้ <laughs> อันนี้ดังทุกชั่วโมง <laughs> มึงเห็นหน้ายันผู้บ่ บ่ ระฆังดังทุกชั่วโมงปะนะ เอาเกลี้ยงปานนี้เลยมา อันนี้เอาอะไรอีก ใส่ละ อยู่ใส่ละ ก็มีมา นี่แกะไว้ เอาใส่ไปเลย บ่เป็นหยัง ใส่ไปเลยนะคะเธอ มองเห็นหน้าบ่ล่ะ บ่ต้องเบิ่งเห็นบ่หน้ายายผู้นะ เบิ่งวิธีเฮ็ดเอานี่ ให้มันท่วมเลย ให้มันท่วม เข้าใจว่าคำว่าท่วมไหม แล้วก็จะเอาแช่ตู้เย็นไว้ ถ้าเอาไว้ข้างนอกนะกลัวมดขึ้นไง เพราะมดมันชอบความหวาน แต่จริงๆมันไม่มีมดนะ ไม่มีมดนะ เราก็ป้องกันไว้ไง มดมันมีแต่ข้างนอกนะ มันไม่เข้ามาในบ้าน แต่ว่าถ้ามันเจอของหวานๆแบบนี้นะ มันอาจจะเข้ามาก็ได้ ใครจะไปรู้มัน เพราะว่ามันมีช่องมีทางมีอะไรเข้ามาเยอะแยะไง สุดหล่อยายผู้มาแล้ว สุดหล่อยายผู้มาก็หาของกินรถเด็กสิบอกให้ อันอยู่ในห้องทำงาน มาหาของกิน มาขกขักขกขักแล้วมื้อนึงเปิดตู้เย็นเป็น10รอบ เสียบ่ สิลดความอ้วนได้เด้เฒ่า นั่นหมายจะสิลดได้จะเปิดตู้เย็นมื้อละ10รอบ บ่ฮู้คือกันว่าซั่น <laughs> เป็นไงข่อยอะ เอาแล้วแล้วมา นี่แฟนคลับมาเนี่ย เอา เนี่ยมา say hello แฟนคลับก่อนเร็ว handsome man เนี่ย handsome man.
Who's handsome?
You are handsome.
I don't think so.
You don't think so, but I think so. I think you handsome anyway.
Yeah, well, about time you went to Specsavers, mate.
Yeah. <laughs> Think you handsome anyway. มันสิไหลลงมาเนาะนี่เนาะ นี่มาสุดหล่อ handsome boy, very handsome.
สวัสดีครับ everyone.
<laughs>
I feel handsome. What are you doing?
I put lemon and honey together, and then when you drink tea, like you put in the tea.
I don't drink too much.
Yeah, what you drink? Whiskey.
Coffee.
Oh, coffee.
Coffee.
Oh, you can put coffee and whiskey.
And whiskey. Oh, okay. I'll give
Gin tonic.
it a shot, huh?
<laughs> ใช่ไหมตันเลย
I'm just going to pop down the shops.
ยาโอเค อันไหนใส่อีกล่ะ เอานี่ เอานี่เห็นบ่ นี่ เอานี่ใส่อีกแล้วก็ เดี๋ยวให้มันลงจักหน่อยก่อน ให้มันลงนี่ มันคือบ่ลงเนาะนี่เนาะ เออ มันบ่ลงเลยอ่ะ มันไม่ลงเลยอ่ะเธอ เดี๋ยวมันก็สิค่อยๆซึมลงเนาะจ้าเนาะ เอาปล่อย อันนี้มันบ่มีหูให้ซึมตัวนี้ อ๋อ นั่นพ่อแม่นล่ะแม่ นี่มากั้นหูมันหมดนี่เห็นบ่ หูมันน่ะ เนี่ย เห็นไหม โบ่เลยใส่มันแต่เลย ใกล้แล้ว ใกล้ถึงความจริงแล้ว เอานี่ใส่อีกกันนะนี่แม่ นี่ เอานี่ เปิดแบบ เห็นบ่ เอานี่บีบใส่เลยนี่ มันสิบีบลงบ่ล่ะหึ บีบบ่ลงตัวนี้ เฮ็ดจังได๋มันสิบ่ได้ตัดใช่ไหมตัดอันนี้เอาตัดอันนี้ออกไปเอา นี่อันนี้ออกไป นี่ ตัดอีกแล้วพี่น้องโดนมือใส่ของซะเนาะน่ะ ว่า อือฮึ มันตัดนี่เหรอเนาะเนาะใส่เหมือนไม่มีประโยชน์ พอจะมี นี่เห็นบ่ไปเลยเห็นบ่ อย่าจื้อบัดนี้เห็นบ่น่ะแข็งอ่ะมันโดนความหนาวอ่ะมันโดนความหนาวมันน่ะแข็งบัดทีนี้ นี่ มา บ่เลยสิแม่นจังเลย ที่ได้ปาดบักนาวซะอีกบ่ฮึ มันไหลลงไปไหลลงไป ปาดน้ำอีกจังหน่อยเนาะ น้ำอีกจังหน่อยก่อน เอานี่ไว้นี่ก่อนนะนี่ไว้นี่ก่อน นี่ปาดน้ำใส่นี่เอาน้อยๆนี่เอานี่นี่ นี่น้อยๆนี่บ่เลยสิแม่นจังเลย แบบว่ามันเลิศไง โอ้เลิศเลิศเลิศมันลงไปเลยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะมันไหลลงมันไหลลง เห็นป่ะ อันนี้ใส่อีกจังหน่อย นี่ใส่อีกจังหน่อย เดี๋ยวมันก็จะไหลลงคอนไปหากัน มันเสร็จแซ่บอ่ะทีนี้ เวลาเขากินน้ำชาน้ำหยังสิเนาะเพราะไงว่าโอ้ฉันไม่ค่อยกินชาฉันกินแต่กาแฟ ใส่เหล้าก็ได้เท่าเนาะ <laughs> กินเท่านี้ <laughs> เขาบอกไปโทษทีไปยายชมพู่ เห็นว่าผัวยายชมพู่บอกให้ยังเห็นได้ ตามใจเมียคืออย่าง เราจะไม่แต่ละ ส้ม ส้มมากเลย นี่ใส่เลยเธอ นี่ ใส่เลยนะเธอนี่ใส่เลยนะเธอ โอ้ปากกับพ่อปาก มันแข็งไงเธอ แข็งไง โอ้ขันของผัวแข็งบ่ว่าจักคำเลยบ่จมจ่อย อันนี้แข็งนี่จมเอาจมเอาโอ้ยของผัวแข็งบ่จมจ้า คำ จมบ่ได้มีทางปากเอา เอ้าเอาเรื่องจริงนะนี่เอาคุณน่ะเบิร์เลยเสร็จมันตันเลยนี่ น้ำผึ้ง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 เดือนห้า ขออย่างเดียวหมด <laughs> ขออย่างเดียวหมดอย่ามาใกล้ พอแล้วเอ้ามานี่ เห็นปะ นี่ได้แล้วเห็นปะ การดองมันสิเคลียร์พื้นที่ที่เอาอย่างมาเสร็จปากมันจงสี ปิดฝาไปแล้วพอกันไหมคลิปหน้าฮักสุขุสุขคนลำลำรวยๆร่างกายแข็งแรงสมุนได้แต่เด้อสวัสดีจ้า